หลักสูตรเรานะครับ เรียนจนกว่าคุณจะสอบผ่าน แต่โดยเนื้อหา เราทางโรงเรียนนะครับทางหมอไมเคิลกับทีมคุณครูเราแบ่งให้เป็น 5 หมวดวิชา ระยะการเตรียมตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ คือถ้า 5 หมวดวิชา 5 หมวดวิชาเนี้ยซึ่งมันประกอบไปด้วยสิ่งที่คุณจะต้องเอาไว้สอบอ่ะมันจะทำให้คุณสอบผ่านแน่นอน แต่ว่า ช่วงระยะอย่างเมษายนเนี่ยคือแต่ละคนจะมีการเตรียมตัวไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรหนึ่งเอาง่ายๆนะสรุป 2 อย่างแล้วกันอ่ะปล่อยของก่อน 2 ปัจจัยนะที่คุณจะทำให้คุณแบบสอบได้นะครับ1นะครับคือนวด คือเราเป็น therapist เราก็ต้องนวดเป็นถูกไหม ซึ่งถ้าใครไม่มีพื้นฐานการนวดอะไรเลยมาเรียนได้เพราะเราเป็นโรงเรียนสอนนวดอันดับต้นๆของประเทศนี้อยู่แล้วนะครับเรามีเด็กมีหมอจบจากเราไปเดือนละประมาณเกือบ200 คนอ่ะ2นะครับ <coughs> ภาษานะครับถ้าคุณได้2อย่างเนี้ย โอกาสที่คุณจะสอบติดอ่ะประมาณ 80-90% ละนะครับซึ่งอีก3วิชานะครับมันจะเป็นวิชาที่ทำให้คุณเนี่ยมีปัจจัยครบนะครับในการที่จะสอบนะมันจะมีเอกสารมีนู่นมีนั่นมีนี่มีวิธีการเตรียมตัวอีกครับซึ่งถ้าใครสนใจขอให้โทรมาเลยสมัครเรียนตั้งแต่วันนี้เลยครับมันจะต้องใช้เวลาการเตรียมตัวอย่างน้อยผมว่ามี 2-3 เดือนคือ3เดือนเนี่ยผมว่า สอบติดแน่นอนแต่ไม่ใช่3เดือนที่คุณจะต้องมาอยู่กับโรงเรียนนะครับตอนนี้เรามีเทคนิคนะแล้วเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเราจะมีกับ tele เหมือน teleconference อ่ะคล้ายๆเป็นการเรียนระยะไกลนะครับซึ่งคุณเรียนที่ไหนก็ได้โอเคไหมฮะเราสอบเดือนเมษา1เดือนอ่ะแนะนำนะครับให้มาเก็บตัว มาเข้าค่ายที่โรงเรียนใกล้มากๆแล้วสำหรับใครที่แบบมีความพร้อมมากๆบางทีมันคือแบบมีความพร้อมจริงๆอยู่แล้วภาษาได้อยู่แล้วนวดเป็นอยู่แล้ว1เดือนเนี่ยเพียงพอสบายๆแต่ถ้าใครนะนวดก็ยังไม่เป็นนะหรือภาษาก็ยังไม่แข็งแรงเนี่ยก็อยากให้มาก่อนหน้านั้นเยอะๆเท่าที่นักเรียนจะมาได้โอเคไหมครับ